สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ครับ วันนี้ผมพาออกมาจาก Albury ครับขับรถออกมาประมาณ สิบห้า นาที จริงๆแล้ววันนี้อากาศ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า ก็ไม่แย่ครับ คือวันนี้ที่พาขับรถออกมาคือ จะพามาดูทะเลสาบ คือว่าที่นี่เขาจะ ติดกับทะเลสาบ มันเป็นทะเลสาบที่แม่น้ำ ที่กั้นแม่น้ำ Murray River ครับ เพื่อ ทำเป็นเขื่อน มาผลิตกระแสไฟฟ้า ให้กับที่นี่ครับ แล้ววันนี้เมฆค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ก็ยังดีครับว่าวันนี้ไม่มีฝนนะ พยากรณ์เขาว่างั้น เดี๋ยวพาไปดู ตรงวิวภูเขาแล้วกัน ตรงนี้นะครับมันเป็น ทะเลสาบนะ มันเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู มันกว้างมาก คือว่าถ้าเรา มองเผินๆนี่คือว่ามันเหมือนทะเลเลย กว้างมาก คือตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแม่น้ำ Lake Hume นะครับ เขาจะมี จะมี เขื่อนตรงนั้นเห็นไหม เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ตรงนี้เป็นแนวภูเขา แนวภูเขา สวยดีตรงนี้ ตรงนี้แนวภูเขา คือไอไอจุดชมวิวตรงเนี้ยนะ คือปกติคือคนเขาจะมาปิกนิกกัน เดี๋ยวด้านหลังผมก็จะ เขาจะเป็นที่ที่ทำบาร์บีคิว หรือว่าจะมานั่งเที่ยวเล่น พาครอบครัวมานั่งกินข้าวกินอะไรได้ครับ เดี๋ยวเราเดิน กันต่อไปดูเขื่อนดีกว่า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับวันนี้ ถ้าเป็นวันที่มีอากาศดีๆนี่ คนที่นี่จะเยอะมากเรามาเดินเล่น ก็ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไป ตรงข้างหน้าจะเป็นเนินขึ้นไปมีทางเดิน ตรงนี้จะห้ามตกปลานะ โอ้ห้ามโดรนแล้วครับ คือเมื่อสักสองเดือนที่แล้วเนี่ยผมเอาโดรนมาบิน ก็ยังไม่มีป้ายนี้นะ ตอนนี้คือเรียบร้อยครับห้ามโดรน เออ ผมก็ สงสัยว่าเขาอาจจะมี คนแบบมาทำมามาบินบ่อยอ่ะแล้วก็อาจจะ สร้างความรำคาญเดือดร้อนให้คนที่เขามาเที่ยวนะไปตรงจุดอื่นต่อที่นี่คือคร่าวๆนะครับเขื่อนเนี่ยเขาเอาไว้เก็บน้ำมาจากไอ้แม่น้ำเมอร์เรย์ เพื่อ เอาน้ำเนี่ยแจกจ่ายไปให้กับพวกหมู่บ้านใน ในเขตแนวของไอ้แม่น้ำเมอร์เรย์เนี่ย ที่บอกไปเมื่อคลิปก่อนคือไอ้แม่น้ำเมอร์เรย์นี่คือเป็น แม่น้ำที่ยาวที่สุดนะครับ ในออสเตรเลีย ก็คงยาวแบบผ่านหลาย หลายเมืองเลยเขาก็เลย สร้างเขื่อนมาเพื่อเก็บน้ำแล้วก็ แต่ว่าที่นี่เขาก็ปั่นไฟได้มันจะมีโรงโรงปั่นไฟอ่ะอยู่ด้านนู้น ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่เขาปล่อยน้ำ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางรัฐ Victoria นะ ต้องสังเกตว่าน้ำฝั่งนี้ จะน้อยกว่า ฝั่ง ด้านนู้น ด้านนู้นฝั่งจะเยอะกว่า ทางด้านนี้จะเป็น ทางฝั่ง New South Wales ก็แม่น้ำแม่น้ำมันจะมารวมตรงนี้ ในส่วนที่เขาเก็บน้ำพื้นที่นี้เขาก็จะรวมกันเรียกว่าทะเลสาบ ก็ชื่อเดียวกับชื่อเขื่อนนี่ครับชื่อ Hume Hume Dam อันนี้ก็เป็น Lake Hume ตอนนี้เดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว จะเห็นว่าตรงนั้นนะเขาจะปล่อยน้ำ ไปทางฝั่งโน้น ฝั่งนี้คือจะเป็นทาง Victoria ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น New South Wales คงจะ ปล่อยเขาจะมี limit ของเขาว่า แบบ อาทิตย์นี้จะปล่อยกี่ลูกบาศก์เมตรเพื่อจะไปเลี้ยง เมืองต่างๆในครับในฝั่ง Victoria ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาแบ่งกันปล่อยน้ำไง
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
นี่มันเป็นเหมือนโครงสร้างประตูเขื่อนนะ เขาก็ทำเป็นสะพานไปด้วยให้คนขึ้นมาเดินเล่นนะ คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนที่เมืองไทยที่เมืองไทยก็น่าจะมีเหมือนกัน เดินมาถึงตรงนี้เรามาเจอแผ่นป้าย ประวัติความเป็นมานะ คร่าวๆก็อ่านว่ามัน เริ่มก่อสร้างนะครับ ประมาณปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ก็ถือว่าเก่าแก่เหมือนกันนะ นี่เดินมาถึงสุดทางแล้ว จริงๆมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ มัน น่าจะสักประมาณสามร้อยเมตรนะมั้ง มาดูวิวฝั่งนี้บ้าง ตรงนี้ก็คือเขาให้เดินได้อย่างเดียว หมายถึงมาเดินชมวิวได้ แต่ว่าเราเขาไม่อนุญาตให้ข้าม ข้ามไอ้เครื่องกั้นนะไปนั่งตกปลาไม่ได้ แต่ว่าจะมีจุดที่เขาจะให้ตกปลาในฝั่งนู้น ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน จะสังเกต กล้องคงถ่ายไม่เห็นจะมีเรือ เรือเป็นจุดๆนะ คือคนที่นี่เขานิยมมีเรือเอาไว้ตกปลา อากาศดีๆ หรือว่าช่วงฤดูกาลที่เขามีปลา ปลาบางชนิดที่เขาอนุญาตให้เฉพาะบาง บางฤดูกาลเนี่ย เขาก็จะออกเอาเรือลงมาตกกัน ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่าช่วงนี้เขาตกปลาอะไรกันนะ แต่ว่า คือ อ่า ตรงนั้นก็มีเรือ เรือเพียบเลย แต่ว่าเป็นเรือเล็กๆ เดี๋ยวไงเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า เดี๋ยวเราก็กลับไปที่รถแล้วเราก็ขับอ้อมภูเขาลูกนี้มาแล้วก็ไปตรงจุดนั้นกัน โอเค โอเค ไปกัน ถึงแล้วนี่เราอยู่ที่ park แห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Apex Park คือตรงนี้เนี่ยเขาจะทำไว้ เพื่อ เป็นที่ลงเรือนะครับ แล้วก็เอาไว้ตกปลา ปิกนิก ทำบาร์บีคิวกันด้านโน้นได้นะ มีห้องน้ำให้ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูตรงริมน้ำแล้วกัน ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยที่หนึ่ง ร่มรื่นมี park ให้ ทางด้านนู้นจะเห็นสะพาน คือสะพานนี้จะเป็น สะพานที่เชื่อมกัน ระหว่างสองรัฐนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อเทปก่อนคือว่า เมืองนี้จะเป็นเมืองที่เราอยู่ตะเข็บชายแดนระหว่าง Victoria และนิวเซาท์เวลส์นะครับ นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็น Victoria ฝั่งที่เรายืนเนี่ยจะเป็นนิวเซาท์เวลส์ อย่างที่บอกนะครับที่นี่เขาจะ นิยมมีเรือกัน เพื่อเอาไปทำกิจกรรมต่างๆในน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เขา จอดเรือลงเรือครับเอารถมาลากเอารถมาปล่อยลง เราเข้าไปดูกัน น้ำใสมากครับ ทุกครั้งที่ผมพาออกมาเนี่ยผมก็อยากจะพูดอีกเรื่องว่า เรื่องนี้ก็พูดไปแล้วแหละว่าที่นี่เขาค่อนข้างสะอาด หาขยะได้น้อยมาก เอาแล้วเขาก็ไม่ค่อยมีถังขยะให้ด้วยนะ เหมือนกับว่า ก็ต้องรับผิดชอบเอาไปทิ้งเอง มันจะมีป้ายบอกว่าเรามีกฎอะไรบ้างนะครับ เพื่อความปลอดภัย เขาบอกว่า ใต้น้ำเนี่ยจะมีรากไม้ต้นไม้ให้ระวัง ก็มี ของที่อยู่ใต้น้ำนะครับทำให้เกิดอันตรายได้ มีแผนที่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวจะมีมีบอก ตรงนี้จะเป็น โซนที่เราไปมานะครับตรงนี้จะเป็นเขื่อน เขาจะไม่ให้ทำกิจกรรมอะไรทั้งนั้นเพราะว่ามันอาจจะไปขวางการ ใช้งานของเขื่อนนะครับ เรามาอยู่ที่นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ so แล้วก็ Lake Hume นี่จะเป็น area ตรงนี้นะครับ กว้างมาก มีจุด มีจุดให้พักเยอะมากเลยครับ ตรงนี้ตกปลาได้ เอาเจ็ตสกีลงได้ เอาเรือลงได้ เดี๋ยว ก่อนจะกลับนะ ผมว่าจะ พาข้ามฝั่งนะ เห็นฝั่งนู้นไหม เดี๋ยวจะพาข้ามไปทางด้านนู้นจะเป็น สะพานที่เราว่าเราจะข้ามไปฝั่ง Victoria ได้ ตรงนั้นก็จะเป็นเหมือน เหมือนชายหาด เดี๋ยวผมพาไปดูกัน มาถึงแล้ว ตอนนี้ผมมาอยู่ฝั่งของเมืองแล้ว ตะกี้เราอยู่ตรงนู้น เห็นปะ แล้วข้ามสะพานมา อยู่ฝั่ง Victoria ตอนนี้เรามาอีกรัฐหนึ่งแล้ว โดยการข้ามสะพานเพียงหนึ่งนาทีนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับชายหาดเลย คือจากเมืองเนี่ยไปทะเลเนี่ยมันมันไกลมากประมาณห้าชั่วโมง อย่างน้อยต้องมีขับรถ ตรงนี้เขาก็เลยเหมือนเป็นชายหาดของคนที่นี่ครับ แต่ว่าช่วงนี้มันเหมือนน้ำขึ้นเนาะ มันปกติตรงนี้จะ จะเป็นเหมือนกับเป็นชายหาดลงไปอีกไกลเลย แต่ว่าตอนนี้น้ำเยอะมาก เราไปดูตรงข้างหน้า ตรงนี้จริงๆมันเป็นพื้นที่ของอ่าสมาคมที่คนที่เขามาเล่นเรือนะ แต่ว่าวันนี้มันวันอาทิตย์หรือไงก็ไม่รู้ว่าคนน้อยมาก ปกติตรงนี้จะเด็กมาเล่นน้ำอะไรกันเยอะไหมฮะ วันนี้คนไม่ค่อยมีเลย ชายหาดก็ลงไปเดินไม่ได้ โอ้ น้ำขึ้นมากตอนนี้ ตรงนี้น้ำขึ้นเยอะเลย อ๋อ ผมรู้แล้วที่คนน้อยมากช่วงนี้คือลืมไปว่าเป็นหน้าหนาว เพราะไม่มีใครมาเล่นน้ำหรอกครับ มันคงจะเย็นมาก แต่ว่าสำหรับคนชอบมาเดินเล่นนี่คือดีเลยครับ เพราะว่าคนมันน้อย เราเหมือนกับเราเป็นเจ้าของสวนเจ้าของชายหาด
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year.
วันนี้ก็คือไอ้ vlog แต่ละอันเนี่ยผมอยากจะให้มันเป็น vlog ที่เหมือนกับว่าผมจะตัดต่อให้มันกระชับที่สุด แล้วก็ตัดบทพูดที่มันแบบมันไม่ไม่รู้เรื่องออกไป เพราะผมจริงๆพูดไม่ค่อยรู้เรื่องครับ แล้วก็จะพยายามพาออกไปถ่ายที่อากาศมันดี คือจริงๆแล้วอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ว่าจะมาแต่ว่าฝนมันตกนะครับ ก็เลยมาวันนี้ จริงๆวันนี้มันก็อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมชอบวันที่มีแดดเยอะๆ เอ่อ ท้องฟ้าใสๆนะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่แย่ เลยพามาเดินเล่นกันนะครับ ผมจะพยายามไปที่ละนิดที่ละหน่อย ตัดต่อออกมาให้เห็นวิวสวยๆ ของเมืองของธรรมชาตินะครับ ก็หวังว่าคนที่บังเอิญผ่านมาดูว่า ผม ก็อยากจะถ่ายเอามาให้ดูกัน ก็ วันนี้ คงจบแต่เพียงเท่านี้แล้ว ยังไง โอกาสหน้านะครับ จะไปที่ไหนต่อก็รอดูกันแล้วกัน โอเค วันนี้ต้องกลับแล้ว เย็นแล้ว ช่วงนี้มืดเร็วด้วย ก็ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ